ขนมมันหวานนึ่งกันค่ะ โดยใช้มันหวานนึ่งสุกบดๆให้ละเอียดเลย และจะใส่เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำกะทิใส่ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ คลุกผสมให้เข้ากัน และจะใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง ผสมให้เข้ากัน และใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลย คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ และจะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดลงไป คนผสมให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะตักใส่ถ้วยฟอยล์หรือถ้วยที่เข้านึ่งได้ก็ใช้ได้เลยนะคะ และจะแต่งด้วยมันหวานอีกหน่อย ได้แล้วเอาเรียงใส่ลังถึงไว้ และยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลายกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ อืม น่ากิน